จริงๆมันมีเรื่องหนึ่งที่ชาวกัมพูชาเขาก็พูดถึงกันว่าประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงหรืออยู่ในแถบนี้นะประเทศไหนผู้คนชอบประเทศไทยมากที่สุดแต่ไปๆมาๆนะครับในบางความเห็นมันหนีไม่พ้นในมุมที่ว่าถ้าเอาในระดับคนทั่วๆไปเลยนะ คนกัมพูชาเนี่ยไม่ได้แพ้ประเทศอื่นๆเลยไม่ใช่ว่าคนลาวคนเวียดนามหรือคนทางฝั่งพม่าจะชอบไทยมากกว่าแต่อย่างใดเพราะคนกัมพูชาก็ไม่ได้แพ้ถ้ามองในมุมคนทั่วๆไปนะครับติดตามมุมมองเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์จากผมประกอบด้วยนะครับ โดยในความเห็นที่เปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเขาก็เจาะมาเป็นเรื่องๆเลยว่าคุณลองสังเกตดูนะมีประเทศไหนที่อินไทยคลั่งไคล้ไทยมากที่สุดในที่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือเปิดรับแล้วก็มีความคลั่งไคล้ไทย โดยก็คนที่เปิดประเด็นมาน่ะดันบอกว่าอันดับหนึ่งนะเขาให้ประเทศเขาเองเลยนะก็คือกัมพูชานะครับ แม้ว่าจะเป็นประเทศที่ติดปัญหาบ้างก็ตามใครคิดว่าเขมรไม่รักไทยเนี่ย ขอให้คุณคิดใหม่ได้เลย คือเขาก็บอกนะครับด้วยความที่ให้ประเทศเขาเหตุผลนี้ติดอันดับหนึ่งอันดับต้นๆเลยแล้วไม่มีประเทศไหนแซงเพราะว่า คุณลองสังเกตดูสินค้าจากไทยแทบจะมีอยู่ทุกบ้านซึ่งในลาวไม่ได้ถึงทุกบ้านขนาดนั้นเขามั่นใจนะครับว่าในลาวไม่ได้ถึงขั้นทุกบ้านเพราะว่าโดยเฉพาะที่อยู่ไกลออกไปอยู่ลึกเข้าไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าสินค้าไทยจะเข้าถึงหมดจดขนาดนั้นแต่ว่ากัมพูชาเรียกได้ว่าเข้าถึงและอยู่ในทุกบ้านอย่างแท้จริงยาสระผมแชมพูน้ำปลาแม้กระทั่งสบู่หรือกระทะก็ต้องของไทยเท่านั้น ทีวีไทยนี่เรียกได้ว่าจะเป็นทีวีของคนกัมพูชาอยู่แล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น มันเคยมีช่วงหนึ่งที่ช่อง3ช่อง7เรียกได้ว่ากลายเป็นช่องที่คนพนมเปญดูกันทุกคืน แม้ว่าจะฟังไม่ออกแต่ก็ขอให้เห็นดาราชื่อดังดาราชายท่านหนึ่งนะครับเขากล่าวถึงแค่นั้นก็ฟินแล้วทีนี้คุณลองมองดูว่ามีประเทศไหนทำได้ถึงขั้นนี้หรือว่าคลั่งไคล้ไทยในระดับที่ตามไปดูละครขนาดนั้นไหม ในลาวแน่นอนว่าอาจจะมีบางเมืองบางส่วน แต่ถ้าเอาในระดับทุกอนูทุกจุดทุกพื้นที่ที่จะมีไทยโผล่เข้าไปในชีวิตของผู้คนเนี่ยมันมีแต่กัมพูชานี่แหละแต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนมาโต้แย้งนะว่ามันมีในมุมมองที่คุณมองข้ามประเทศอื่นๆเพราะคุณไม่ได้ไปสัมผัสจริงๆรู้ไหมครับอันดับถัดมานะครับที่เป็นเสมือนคู่แข่งของกัมพูชาที่อีกคนยกมาคือประเทศไหน โดยคนนี้นะครับก็โต้แย้งโดยก็ยกบอกว่าลาวคือลำดับที่ควรจะเป็นอันดับหนึ่งมากกว่ากัมพูชาด้วยซ้ำแต่อาจจะติดตรงที่กัมพูชามีประชากรเยอะกลุ่มคนที่เข้าถึงมันก็เลยเยอะกว่าเท่านั้นนั่นเอง คือพอเทียบจำนวนคนนะ แต่เอาจริงๆลาวถ้าไม่นับจำนวนคนเยอะๆนับแค่แบบหัวต่อหัวแบบนี้คนต่อคน ลาวแทบจะเรียกได้ว่าเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดภาษาใกล้กันในระดับที่เข้าใจกันแบบใกล้กันมากที่สุดแล้วใกล้ไทยที่สุดทั้งภูมิศาสตร์แล้วก็ หัวใจของผู้คนการสนทนาการพูดคุยด้วยซ้ำ โดยคนนี้นะครับก็โต้แย้งในมุมมองที่ว่าคือกัมพูชานะเปิดรับเยอะก็จริงคุณแค่เห็นในมุมมองที่มีคนมากมายที่คลั่งไคล้ไทยเปิดรับความเป็นไทย แต่เอาจริงๆถ้าไม่นับแค่ประชากรอย่างเดียวนะจำนวนคนที่เยอะกว่า เอาแค่การที่ภาษาใกล้เคียงกันเรียกว่าลาวน่าจะเป็นประเทศที่เขาเปิดรับไทยและก็รักเมืองไทยชอบเมืองไทยมากที่สุดแล้ว คือเรียกได้เลยว่าสิ่งที่คนกัมพูชาดูกันละครบางเรื่องคือก็ไม่ได้แปลไม่ได้มีซับหรือว่าอะไรที่ทำให้เข้าใจได้ซ้ำบางทีก็นั่งดูแบบดูแต่ภาพเฉยๆอะนะแต่ว่าลาวเนี่ยอยู่ในจุดที่ดูละครไทยแล้วเข้าใจเลยนะคนมากมายดูละครไทยเข้าใจไม่ต้องมาพากย์ก็ฟินได้ไม่ต้องมาพากย์เสียงลาวเสียงอะไรเอาเสียงไทยนั่นแหละเข้าใจได้เลยคนลาวไม่ธรรมดา คุณมองข้ามไปนะคนลาวนะดูละครไทยเยอะและสื่อไทยก็รับเยอะด้วยความที่เข้าใจด้วย ผมก็เลยบอกว่าถ้าไม่นับจำนวนคนนับแบบคนต่อคนจริงๆนะคุณจะเห็นว่าคนลาวเนี่ย น่าจะชอบเมืองไทยมากที่สุดแล้วแล้วก็มาอย่างยาวนานหลายสิบปีจนไม่รู้สึกว่าสิ่งที่ดูอยู่เป็นของต่างชาติด้วยเช่นกันไม่ต่างกันเลยแต่ของเราเนี่ยเราไปมองว่าละครไทยความบันเทิงจากไทยมันไม่ใช่ของต่างชาติเป็นเพราะความเคยชินด้านภาพด้านภาษาด้านนักแสดงอะไรที่มันคุ้นหน้าคุ้นตาแต่เอาจริงๆความเข้าใจภาษาที่ใกล้กันมากกว่าและส่งผลต่อความชอบมากกว่าคนลาวน่าจะชอบไทยมากกว่าแน่นอน และเรื่องของสินค้าไทยก็ของตลาดไม่ต่างกันเลยผมเคยไปที่เวียงจันทร์หรือแม้แต่ปากเซ ทั้งตลาดเวียงจันทร์หรือตลาดปากเซขายของไทยกันเป็นว่าเล่นแบบแทบจะไม่ต้องโปรโมทมีแค่ไหนก็ขายหมดเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า มันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละเพราะว่าในสายตาคนลาวน่ะไทยเปรียบเสมือนเวอร์ชั่นอัปเกรดของตนเอง เขาจึงไม่ได้รู้สึกว่าไทยเป็นสิ่งที่แปลกอะไรที่เข้ามาในบ้านเขานะมันเป็นเหมือนเวอร์ชั่นที่ถ้าประเทศเขาพัฒนาได้มากกว่านี้ก็คงจะเป็นเหมือนไทยนี่แหละคือคนลาวแทบจะมองอย่างนั้นเลย มันเป็นเป้าหมายที่คนลาวหลายๆคนอยากจะไปให้ถึงโดยที่แทบจะไม่มีอคติ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคนมาให้ความเห็นในอีกมุมนะครับว่า คือสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นในกัมพูชาด้วยเหมือนกันนี่นะผมคิดว่าเอาอันดับหนึ่งทั้งคู่ไปเลยแล้วกันเพราะว่าสิ่งที่คนกัมพูชามองไปที่ไทยก็เหมือนกับคนลาวเลยคือมองไปที่เมืองเมืองนึงแล้วเห็นการพัฒนาเห็นถนนดีๆก็รู้สึกว่าบ้านเราก็คงจะเป็นแบบนั้นได้ถ้าสามารถเติบโตพัฒนามากยิ่งขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมันก็คงจะเป็นภาพเหมือนไทยได้ เราก็มองแบบนั้นโดยไม่อคติด้วยเช่นกันถ้ามองในมุมมองของการพัฒนานะ คือคนนี้ก็พยายามจะบอกนะครับว่าคนบ้านเขาเนี่ยก็มองคล้ายๆกับคนลาวแหละก็เลยบอกว่าเอาอันดับหนึ่งไปทั้งคู่เลยเป็น2ประเทศที่ชอบไทยมากที่สุดแล้ว แต่เรื่องนี้ยังไม่จบแค่ตรงนั้นครับยังมีประเทศอื่นๆพูดถึงกัน ดูความเห็นของชาวกัมพูชานะครับที่มองเห็นเมียนมากันบ้างนะครับคนนี้ครับเขาออกตัวว่าเขาไปทำงานที่เมืองไทยและเขามีความคุ้นเคยต่อคนพม่า คือถ้ามองในมิติของภาพรวมอีกมุมนึงที่คะแนนน่าจะโดดและก็น่าจะหมายถึงว่าคนประเทศนั้นนะเขาชอบไทยมากที่สุด ผมคิดว่าคนเมียนมาไม่ได้แพ้ คุณลองดูจากลำดับแรงงานก็ได้นะแรงงานที่เข้าไปทำงานในไทยมากที่สุดคือประเทศไหน ประเทศไหนที่ชอบเมืองไทยมากที่สุดด้วยมันเกี่ยวกับตรงนี้โดยตรง ผมคิดว่าคนพม่าน่ะชอบเมืองไทยอยู่ลึกๆและก็แสดงออกมากๆด้วยคนมากมายจากพม่าเดินทางไปทำงานที่เมืองไทยโดยที่แทบจะไม่คิดอะไรมากมาย เรื่องของความบันเทิงผมคงไม่ต้องพูดถึงแล้วผมคิดว่าประเทศข้างเคียงที่อยู่ข้างๆเคียงไทยยกเว้นแต่มาเลเซียเนี่ยเขาดูละครไทยกันหมดนั่นแหละเขาเปิดรับละครไทยผมเห็นคนพม่านะเขาบอกว่าละครไทยเนี่ยดูมาตั้งแต่ยุค VCD บ้านไหนมี VCD ละครไทยเนี่ยคือถือว่าเท่และก็ล้ำเลยอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าของเรายังพอต่อสัญญาณดูได้นะพม่าในบางพื้นที่อาจจะอยู่ลึกเข้าไปมันต่อสัญญาณดูไม่ได้หรืออะไรยังไงผมก็ไม่ทราบเห็นได้ชัดว่าคนพม่ามากมายคนเมียนมามากมายในไทยนี่เยอะมากเลยเวลาไปทำงานที่เมืองไทยกลับประเทศไปเหมือนกับว่าเขาก็จะกลับเอาวัฒนธรรมไปด้วยทั้งเพลงลูกทุ่งท่าเต้นหรือแม้กระทั่งภาษาพูด สินค้าไทยก็ได้รับความนิยมด้วยเช่นกัน คือทีนี้ก็มีในอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่เขาให้ความเห็นรู้สึกว่าคือคนที่มองแบบนี้เนี่ยเขาน่าจะปากแข็งอยู่ไม่น้อยนะท่านผู้ชมลองฟังดูช้าๆนะครับ คืออีกมุมมองหนึ่งเขาก็บอกว่าผมคิดว่าคนกัมพูชาไม่ได้คลั่งไคล้ไทยอะไรขนาดนั้นสักหน่อย <laughs> มาด้วยท่าทีแบบนี้นะครับโดยเขาก็บอกนะครับว่าไม่หรอกครับผมไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นคนอื่นๆผมไม่รู้นะแต่ผมไม่ได้อินกับไทยอะไรขนาดนั้นผมอาจจะมาอยู่ในยุคที่ทุกอย่างมันเปิดกว้างมีทางเลือกมากมายแล้วแหละผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าไทยจะเป็นลำดับต้นๆที่เราชอบหรือว่าเราเองไปชอบไทยเป็นลำดับต้นๆของเขาผมกลับไม่คิดเช่นนั้นเลย โดยคนนี้นะก็มีมุมมองที่ว่าเขามองว่าไทยเนี่ยเป็นเหมือนคนที่เข้ามาขายของเป็นเหมือนพ่อค้าแม่ค้าคนทำธุรกิจ พวกเขาเป็นคนขายของที่แค่นำของเข้ามาขายเฉยๆแน่นอนว่าของมีคุณภาพเนี่ยคนก็เลยซื้อผมกลับมองอย่างนั้นนะ ตรงกันข้ามนะถ้าประเทศอื่นๆสร้างมาตรฐานได้ดีอันนี้ผมพูดเจาะจงถึงเรื่องสินค้า ถ้าเวียดนามทำได้ดีจีนทำได้ดีหรือประเทศไหนก็ตามแต่ทำได้ดีคนก็จะซื้อด้วยเหมือนกันนั่นแหละ สิ่งที่คนซื้อกันมันไม่ได้แปลว่าคนจะคลั่งไคล้ไทยนะเป็นเพราะว่าเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดจ่ายตังค์ให้กับสิ่งที่ดีสุดเท่านั้นแน่นอนอันนี้ยอมรับไทยแต่ถ้าจะให้พูดว่าภาพรวมคนกัมพูชาน่าจะชอบไทยมากที่สุดเนี่ย หรือว่าคลั่งไคล้ไทยหลงไหลไทยมากที่สุดอันนี้เกินไป ผมคิดว่ายกตำแหน่งนี้ให้ประเทศอื่นเถอะ <laughs> ซึ่งเรื่องนี้นะก็มีในมุมมองที่เข้ามาให้ความเห็นเพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะครับ โดยคนที่ดันไปเห็นด้วยกับมุมมองนี้นะก็บอกว่า ละครไทยเหรอผมก็ดูบ้างแต่ว่าบางทีนะมันก็เยอะเกินไปนะพูดเยอะร้องไห้กันตลอดเลย หลังๆนะผมชอบดูซีรีส์เกาหลีมากกว่าแล้วแต่ไม่ปฏิเสธเลยในช่วงกำลังเติบโตขึ้นมาในช่วงวัยเด็กเนี่ย ผมก็ได้ดูลิขิตรักข้ามเวลาด้วยเช่นกันโอ๊ย <laughs> อันนี้คือไม่ยอมรับนะเนี่ยว่าตอนเด็กๆก็ดูละครไทยแต่ช่วงหลังอาจจะไปดูซีรีส์เกาหลีเยอะก็เลยมีมุมมองว่าเอ้าเขาไม่ได้รับเมืองไทยอะไรขนาดนั้น ขณะที่บางส่วนนะครับก็มีมุมมองในเรื่องนี้นะครับว่า สิ่งที่คุณพูดมานะมันคือจิตวิทยาแห่งการปฏิเสธแบบรักๆเลิกๆนี่คือการเปรียบเปรยนะครับ คือมันแสดงให้เห็นว่าบางคนพยายามจะปากแข็งนะไม่ยอมรับว่าบ้านตนเองนะครับหรือว่าในชุมชนของตนเองในประเทศของตนเองเนี่ยอินกับไทย ก็คล้ายกับเวลาที่ไปแอบชอบใครสักคนแล้วกลัวเพื่อนรู้นะก็เลยแกล้งบอกว่าไม่หรอกไม่หรอกธรรมดาธรรมดา ก็เป็นอย่างนั้นไปนะครับท่านผู้ชม แต่เรื่องนี้นะครับก็เหมือนกับว่าความเห็นในมุมมองหนึ่งนะก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปปฏิเสธเขาเลย คือมันเห็นได้ชัดว่าคนบ้านเราชอบเมืองไทยมากเขาบอกว่าคนกัมพูชาชอบเมืองไทยมากคุณลองไปดูในแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะที่เป็นแอปคลิปดูวิดีโอสั้นนะเขาบอกว่าวัยรุ่นกัมพูชาเนี่ยโอ้โหทำคลิป lip sync เพลงไทยเป็นว่าเล่นเลยยิ่งในยุคหลังๆคุณนับดูย้อนกลับไปสัก5ปีให้หลังก็ได้เนี่ยเห็นคนกัมพูชามากมายคนรุ่นใหม่นะโอ้โหร้องเพลงไทยเป็นว่าเล่นเลยทีเดียว แล้วจะมีเพจบางเพจนะเป็นภาษากัมพูชาแต่รีวิวร้านอาหารไทยในพนมเปญเฉยเลยคือเป็นเพจของคนกัมพูชานะ แต่ไปรีวิวร้านอาหารไทยในบ้านเกิดตนเองแบบละเอียดชนิดที่ว่าผมคิดว่าคนไทยมาพนมเปญเนี่ยก็ต้องดูรีวิวคนกัมพูชานี่แหละว่าร้านอาหารไทยที่ไหนสุดยอดอะไรแบบเนี้ย โดยเรื่องนี้นะครับก็ถูกพูดถึงในมุมมองที่ว่าคือแม้จะปากแข็ง <laughs> แต่เวลารวมตัวกันนะครับเวลาจัดงานอะไรก็ตามแต่นะคุณดูได้เลยจัดงานอะไรก็แล้วแต่ในกัมพูชาเพลงไทยมักจะเปิดก่อนเพลงเขมรอยู่เสมอด้วยเวลาลองเครื่องเสียงเนี่ยโหเพลงไทยมีแนวโน้มจะโผล่มาได้บ่อยครั้งมากๆ ถัดมาจากนั้นก็มีมุมมองที่พูดถึงกันต่อนะครับของชาวกัมพูชาที่เขาก็กล่าวถึงในแง่ที่ว่าแล้วทำไมไม่เป็นลาวครับทำไมไม่เป็นลาวถึงเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการคลั่งไคล้ไทยเปิดรับไทยชอบไทยมากๆทั้งที่ใกล้ชิดด้านภาษาวัฒนธรรมและก็ดูรักกันแบบแทบจะไม่มีปัญหากันบ่อยครั้งแบบในกัมพูชา ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นที่สงสัยของใครหลายๆคนนะมีมุมมองหนึ่งนะครับของชาวกัมพูชาเขาบอกว่ามันมีเหตุผลในเรื่องของจำนวนประชากรที่น้อยแหละแต่ก็มีการขยายเพิ่มเติมนะครับมาดูกัน คือรักเหมือนกันแต่คนน้อยกว่ามันติดที่ตรงนี้อย่างลาวมีประชากร 7.5 ล้านคนขณะที่กัมพูชามีมากกว่า 17 ล้านต่อให้คนลาว 80% อินไทยก็เท่ากับว่า 6 ล้านคนก็แค่นั้นแต่ถ้าคนกัมพูชามีแค่ 60% มันก็ยังเท่า 10 ล้านคนที่ชอบเมืองไทยอยู่ดีก็คือจำนวนคนจะเยอะกว่าโดยอัตโนมัติ คนนี้เนี่ยก็เลยมีมุมมองที่ว่าในแง่ของพลังทางสังคมพลังทางโซเชียล อะไรที่เกิดขึ้นในกัมพูชามันก็เลยแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไทยเจ๋งมากๆเลยมันเลยกระจายเสียงที่ดังกว่าได้มากกว่าในกัมพูชา ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ไม่ได้มีใครโต้แย้งแต่อย่างใดนะคือถ้าพูดถึงจำนวนคนเนี่ย คนที่รักเมืองไทยชอบเมืองไทยทางฝั่งกัมพูชาจะมีเยอะกว่าอยู่แล้วจากจำนวนประชากรที่เยอะนะครับ ขณะเดียวกันนะก็มีการพูดถึงในมุมมองนี้นะครับว่า คือสิ่งที่มันเป็นอยู่ในลาวเนี่ยมันกลืนเข้าไปจนแบบเป็นสมดุลทางธรรมชาติแล้ว ก็คืออย่างเช่นคนลาวสามารถที่จะพยายามพูดภาษาไทยได้อย่างง่ายดายเลยหรือไม่ก็จะคล้ายภาษาทางภาคอีสาน คือจะมีความที่ไม่ต้องพยายามอะไรมากมายก็สามารถทำแบบนั้นได้ตั้งแต่เติบโตขึ้นมาเห็นสื่อบันเทิงไทยเยอะๆฟังเพลงไทยเยอะๆดูละครไทยเรียกได้ว่าแทบจะพูดแบบไทยได้เป๊ะๆก็ทำได้ด้วยเช่นกันและก็ไม่ได้รู้สึกว่านั่นคือต่างชาติ โดยคนนี้นะก็มีมุมมองที่ว่าคุณลองไปถามคนลาวคนไทยดูก็ได้นะ คือคนลาวกับคนไทยบางทีรู้สึกต่อกันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นต่างชาติเลยคือรู้สึกว่าไปมาหาสู่มีความคอนเน็กกันมากกว่าคนกัมพูชาด้วยซ้ำแต่คนไทยกับคนกัมพูชาคนไทยที่ไม่ได้คุ้นเคยกับคนกัมพูชาก็จะรู้สึกว่าคนกัมพูชาก็จะมีความเป็นต่างชาติอยู่บ้างหรือแม้แต่เราเองที่ไม่ได้ไปเมืองไทยบ่อยๆไม่ได้คุ้นกับภาษาไทยหรืออาจจะดูแค่ละครไทยไปที่เมืองไทยก็รู้สึกว่านั่นคืออีกประเทศที่มันชัดเจนมากกว่า แต่ว่าระหว่างคนลาวกับคนไทยเนี่ยมันมีความกลมกลืนมากกว่านั้นเยอะเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าในบางพื้นที่แม้แต่คนลาวเองเขาไม่น่าจะเห็นความต่างนะระหว่างอันไหนคือสิ่งที่มาจากไทยอันไหนคือสิ่งที่เกิดขึ้นในลาวเพราะมันดูเหมือนกันไปหมดเลย ขณะที่ชาวกัมพูชาบางท่านนะก็ไปพูดถึงกล่าวถึงในมุมมองนี้นะครับทั้งที่ผมก็มองว่าบ้านเขาเองก็น่าจะติดข้อจำกัดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะเขาบอกว่าในลาวนะครับอาจจะเพราะอินเทอร์เน็ตยังมีข้อจำกัดถ้าเป็นในยุคสมัยใหม่นะทั้งความเร็วค่าใช้จ่ายในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตการเข้าถึงในต่างจังหวัดแต่เอาจริงๆเรื่องนี้ในกัมพูชาก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะอินเทอร์เน็ตในกัมพูชาไม่ใช่ว่าจะทุกพื้นที่ทุกตารางเมตรอะไรขนาดนั้นในพื้นที่ชุมชนต่างๆแต่เขาก็บอกว่าเป็นเพราะลาวนะครับอินเทอร์เน็ตในลาวเนี่ยมีข้อจำกัดนะอันนี้คือในมุมมองของเขาก็ว่าไป ทีนี้นะก็เลยทำให้คนลาวนอกจากจะจำนวนคนน้อยกว่าแล้วเนี่ย การเข้าถึงอะไรที่เกี่ยวกับไทยก็จะน้อยกว่าด้วยโดยเฉพาะคนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลออกไปก็จะไม่ได้สนใจด้วยซ้ำ ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จะเป็นของไทยหรืออะไรยังไงแต่ว่าคนกัมพูชานะสนใจมากกว่านะคือด้วยความที่มีสินค้าเวียดนามหรืออะไรต่างๆเข้ามาตีตลาดคือก็จะมีความสนใจว่าต้องเลือกของไทยมากกว่า คือก็เลยไปมองในมุมมองที่ว่าทีนี้คุณลองเทียบในโซเชียลมีเดียก็ได้อย่างที่ในมุมมองหนึ่งที่ได้บอกไปก่อนหน้านั้นคือบอกว่ามีคนกัมพูชาวัยรุ่นกัมพูชามากมาย เล่นเพลงไทยคือทำคลิปก็ใช้เพลงไทยเป็นเพลงประกอบอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายในยุคหลังๆ จำนวนคลิปวิดีโอที่ปรากฏในโซเชียลมีเดียคือของทางฝั่งคนลาวผมก็เห็นน้อยกว่าด้วยนะมันก็ทำให้เห็นว่าจำนวนคนที่ชอบไทยนี่ก็อาจจะน้อยกว่ากัมพูชาด้วยแต่คุณดูบ้านเราสิคือแทบจะเห็นคนใช้เพลงไทยเยอะแยะมากมายฟังเพลงไทยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย คือยิ่งถ้าเทียบความคลั่งไคล้ในระดับคนรุ่นใหม่นะยิ่งเห็นได้ชัดว่าคนกัมพูชาคนรุ่นใหม่กัมพูชานี่แหละน่าจะเป็นตัวท็อปอันดับหนึ่งเลยทีเดียว มีความเห็นมุมมองที่พูดถึงเกี่ยวกับมาเลเซียอยู่บ้างนะครับ มาเลเซียเป็นยังไง มาเลเซียน่าจะอยู่หลังท้ายเลยหรือเปล่านะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ คนพูดถึงน้อยมากนะครับ ก็คือมาเลเซีย แต่จริงๆมีในมุมที่คนพูดถึงเวียดนามด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะยาวเกินไปเดี๋ยวมาติดตามต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะ ผมขอขยายถึงมุมมองที่เขาพูดถึงมาเลเซียกันบ้างนะครับ คือก็มีชาวกัมพูชานะเขามองว่ามาเลเซียจะได้แค่เรื่องของตลาดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียนิยมมาก คนมาเลเซียจะชอบไทยในแง่ของการไปเที่ยวเท่านั้นเลย แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆในระดับที่สินค้าตีตลาดทุกอนูอะไรแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในมาเลเซียขนาดนั้น มาเลเซียเห็นได้ชัดว่านักท่องเที่ยวเป็นลำดับต้นๆ top ๆบางทีโดดไปอันดับหนึ่งแซงหน้าจีนด้วยถ้าคุณดูจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่ประเทศไทย และเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันทั้งหมดคือการวิเคราะห์เล่าเรื่องราวเรียบเรียงความคิดเห็นในสไตล์ผมนะครับถ้าชอบสไตล์นี้เล่าแบบนี้มันๆแบบนี้มาติดตามกันต่อด้วยครับฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยไว้ที่มุมซ้ายล่างด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ